สวัสดีค่ะ มาพบกับเซเวียเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เวียจะมารีวิวในส่วนของรถ lengender นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว lengender เครื่อง 2.4 ขับ 4 ที่ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ เพียงเล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้าเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา คือปรับเปลี่ยนในส่วนของไหนคือ แอร์จะเป็น Air Duo นะคะ ราคาปรับขึ้นแค่ 2,000 บาท แต่คุณลูกค้าคุ้มค่าที่ Air Duo คือคนนั่งข้างบางทีอาจจะหนาวคน อีกคนขับอาจจะร้อนเราแยกอิสระกันได้เลยนะคะสำหรับรุ่นใหม่รุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าในตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมอีกเช่นเคยนะคะ ท้ายคลิปมีโปรโมชั่น มีแคมเปญดีๆ มีแคมเปญเด็ดๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เวียด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถของเราเนี่ยนะคะ ในตัวนี้จะมีกล้องรอบคันมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED LED นะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะเซ็นเซอร์ติดมารอบคันเลยนะคะ แล้วก็ไฟจะดูโฉบเฉี่ยวมากเป็น LED Light Guiding ทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว สีดำกันเมทัลลิก สลับให้กับฝากระโปรงให้ดูเพิ่มความสวยงาม แล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆ รถ lengender ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลย เพราะว่าด้วยตัวของเขาเองที่ตกแต่งมาจากโรงงานก็สวยแล้ว เวียก็เลยอยากจะบอกว่าคุณลูกค้าที่ซื้อไปหลาย ๆ ท่าน ไม่ค่อยจะตกแต่งกันสักเท่าไหร่ เพียงแค่ต้องการติดฟิล์มบ้าง ติดในส่วนของกันสาดหรือว่าจะติดในส่วนของกรอบรองมือจับหรือมาดูที่ล้ออัลลอยนะคะ ขนาดล้ออัลลอย คุณลูกค้าก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนเลย เพราะลายของโตโยต้าที่เลือกสรรมาให้รอบนี้ เป็นลายที่เหมาะและก็เรียบหรูดูสปอร์ตค่ะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปให้กับคุณลูกค้า คุณลูกค้าส่วนมากก็เลย ตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของการตกแต่ง lengender ไม่แต่งอะไรมากเลยนะคะ มาดู ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ เห็นไหมคะว่าไฟเลี้ยว ไฟเบรกจะยาวยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้กับรถข้างหลังที่ขับตามเรามา ได้เห็นถึงความสว่างและเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าตามด้วยสัญลักษณ์ของ Sigma 4 ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขับ 4 เครื่อง 2004 ขับ 4 ตัวนี้จะเป็นโลโก้ Fortuner สีดำให้กับคุณลูกค้าแล้ว ถึงบอกไงคะว่า Fortuner ถ้าเป็น lengender แล้ว ส่วนมากคุณลูกค้าไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว มีครบมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หลัง สเกิร์ตด้านล่าง แล้วก็นี่ค่ะ ในส่วนของสัญญาณถอยหลังให้กับคุณลูกค้ากล้องมองหลังนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วย เพียงต่อแค่ปลายเท้านะคะ ประตูไฟฟ้าของเราก็จะทำงานแล้ว ขออนุญาตปิดนะคะ เวลาปิดกดปุ่มตรงนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าก็จะทำงานให้คุณลูกค้าดูค่ะ ฟังเสียงเวลาปิดด้วยนะคะว่าเสียงเงียบมากขอบอก เงียบมากไม่ได้แทบจะไม่ได้ยินเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ สัญลักษณ์โลโก้โตโยต้า หน้าจอจะขึ้นเป็นคำว่า Fortuner ฝั่งนี้จะขึ้นคำว่า Toyota นะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนภาษา คุณลูกค้าท่านไหนสะดวกภาษาไทยก็เป็นภาษาไทย อย่างคุณลูกค้าท่านนี้ให้เวียตั้งเป็นตำแหน่งภาษาไทยให้ คุณลูกค้าท่านไหนสะดวกเป็นภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ นี่นะคะแอร์นะคะที่เปลี่ยนเป็น Dual ค่ะคุณลูกค้าเป็นตัวใหม่แล้วที่เปลี่ยนเป็น Duo สังเกตดูดีๆนะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนเป็น Duo ให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าจอของทาง ฝั่งนี้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ สัญลักษณ์โลโก้ของ Fortuner ขึ้นมาอย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟ ที่สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้า เวลาขับขี่ยามค่ำคืน ปุ่มปรับพวงมาลัยมีสีกันเมทัลลิก พร้อมด้วยหุ้มหนังเดินด้ายแดงนะคะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวทำให้ดูเรียบหรูและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เหมือนเดิมปุ่มด้านซ้ายนะคะ ปุ่มด้านซ้ายของเราตำแหน่งทุกตำแหน่งจะวางไว้เหมือนกับของตัว Revo แต่จะเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะพี่ที่จะมีในส่วนของปุ่มเซ็นเซอร์ที่สามารถปิดได้เพราะเวลา รถคันไหนมาใกล้ๆเราติดไฟแดงอย่างเงี้ยค่ะเราก็กดปุ่มนี้ปิดนะคะ สัญญาณก็จะไม่มีเสียงขึ้นมาค่ะ แล้วตัวนี้สมมติว่าเราไม่อยากจะเปิดจากข้างหลังเราก็กดปิดออฟนะคะ ตัวกระจกตัวไฟฝาท้ายด้านหลังก็ไม่ทำงานแล้วนะคะ คุณลูกค้าแล้วมาจากตรงนี้เห็นด้านข้างไหมคะ ตำแหน่งด้านข้าง จะมีในส่วนของการหุ้มหนัง แล้วฟิล์มที่ติดให้คุณลูกค้าจะเป็นฟิล์มลามิน่าเซรามิกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นลามิน่า เซรามิกให้กับคุณลูกค้า นี่ค่ะ ที่เวียอยากจะรีวิวแนะนำและเวียคิดว่า ต่อไปจะมีขั้นตอนรีวิวที่แนะนำคุณลูกค้าให้ใช้ รถได้ง่ายยิ่งขึ้น กว่าเดิมที่ผ่านมานะคะ วันนี้ เรามาดูด้านหน้ากันดีค่ะ เพื่อจะบอกโปรโมชั่นและแคมเปญเด็ดๆ ให้คุณลูกค้าฟังนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ โปรโมชั่นท้ายคลิปมาแล้วนะคะ สิ่งที่เด็ดที่สุดก็คือแคมเปญตอนนี้นะคะ ลูกค้าเก่าของโตโยต้าหรือพนักงานที่มีอายุงานถึง 2 ปี หรือมีรถยนต์ยี่ห้อใดก็ได้ครอบครองถึง 2 ปี ไม่ต้องดาวค่ะ รับไปเลยค่ะกับรถคันนี้ รับไปเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวเลยค่ะ ซื้อรถกับเบียร์วันนี้คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดที่เบียร์แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะคะ รับไปเลยค่ะ รับไปขับสบายๆ ผ่อนยาวๆกัน 7 ปี ได้แคมเปญนี้ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท ขับรถกันไปเลยกลับบ้าน คลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามทาง inbox ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเวียอย่างเคยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กน้อยๆให้กับเวียด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly. I just want to say that the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me.
ต้น ค่ะ วันนี้คุณต้นมารับรถรุ่น Fortuner ตัวขับ 4ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ รถคันนี้ซื้อในราคาที่เท่าไหร่นะคะ คุณต้น30,000
1,630,000
ใช่ค่ะ คุณลูกค้า วันนี้คุณต้นนะคะ รู้จักกับเปียมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ7 ปีครับ
ประมาณ7 ปีแล้วนะคะแล้วคันนี้เราซื้อเป็นคันที่เท่าไหร่กันนะคะ
คันที่สี่ครับ
คันที่4แล้วค่ะ ที่คุณต้นเลือกซื้อ อยากถามจริงเลยนะคะ นึกยังไงที่ซื้อรถคันนี้โตโยต้า ชอบตรงไหนถึงเลือกเป็นคันที่4ขนาดรถใหญ่ขนาดนี้ก็ยังเลือกคันที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบริการหลังการขายดีครับแล้วก็ใช้มาไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ อ๋อไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างคะตอบสนอง ต่อการขับขี่ของคุณต้นหรือเปล่าอย่างเอาที่ใช้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างตัวกระบะรีโวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สมรรถนะดีนะผมว่าตอบโจทย์การใช้งานในเมืองตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
อัตราเร่งดีด้วยครับ
ค่ะ7 ปีแล้วนะคะที่เรารู้จักกันต้องขอบคุณคุณต้นนะคะพอนึกถึงโตโยต้าทีไรนึกถึงเวียทุกทีเลยขอบคุณอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark.